แต่ 10โมงเช้าถึง
สวัสดีครับช่องหน่อยนำ
2 ทุ่มเช่นเดียวกันนะคะ
หน่อยรวยร้อนล้าน FC ครับ
มาสนุกสนานกันได้แล้วก็มาเล่นน้ำปลอดภัยเพราะตรง้นี้คือพื้นที่เล่นน้ำปลอดภัยนะคะเรียนเชิญนะคะพาลูกหลานมาได้เลยนะคะ
ตรงนี ทางเทศบาลนครอุบลนะครับ ได้ทำการทดสอบ ถนนสายน้ำและดอกไม้นะครับ อันนี้น้ำนะครับถนนสายน้ำครับ มีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ วันที่ 12 เมษายน 2567 นะครับ ถนนสายน้ำ ถนนดอกไม้และสายน้ำ ทางฮด รดน้ำห้าพระแก้วนะครับ
ซึ่งในขณะนี้นะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะท่านการกันตินันนะคะ
มีพิธีการรดน้ำดำหัว
ท่านสสวรสิทธิ์กันตินันค่ะสสอุบลราชธานีเขต1ค่ะท่านนายกซิวนายกวิทยาชัยสงครามค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนายก องค์การบริหารจังหวัด
ท่าน
นายการกันตินัน
รองนายกอบจนะคะท่านเพช
นายกสิววิทยาชัยสงครามนะครับ
รเกา กายสมบัติขออภัยค่ะเกาสายพันธ์นะคะท่านอภิรักษ์นามบุตรนะคะแล้วก็มีท่านประธานสภาอบจค่ะท่านมงคลกันตินันค่ะ
นายกเทศมนตรีนครอุบล แล้วก็
ท่านประธานสภาเทศบาลค่ะท่านบัวหลวงอาสาพลค่ะ
ท่านสสวรสิทธิ์ กันตินันนะครับ มาร่วม พิธีถนนสายน้ำนะครับ
ท่านพัชระเกาสายะพันธ์นะคะขออภัยนะคะแล้วก็นะคะมีท่านรองนายกนะคะท่านประสงค์สองสมัครค่ะและท่าน ปลัดอำเภอทองคูนะคะท่าน
บรรยากาศ ก่อนวันหยุดนะครับ วันที่
เลขานุการอบจนะคะท่านกนิกาตันติสรินค่ะ
12วันที่ 11 พูดผิดนะครับ
และก็ยังมีนะคะท่าน
11
อบจท่านนายกอบจไร่น้อยนะคะท่านสุตาบุญล้อมนะคะ
เมษายน 2567 นะครับผม
ค่ะ ท่าน นายกอบจขุนลาดนะคะท่านสุวรรณบุญจูนนะคะ
ช่องหน่อยรวยล้าน FC ขอจบคลิปสั้นๆไว้ก่อนครับ
แล้วก็ผู้นำองค์กร